กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ took zaa จะขออนุญาตให้ความรู้เกี่ยวกับฉลองพระองค์สากลผ้าไหมแพรวานะคะ ข้อมูลจากเพจ We Love สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ฉลองพระองค์สากลผ้าไหมแพรวา ลายนาคหัวซ้องแถบสีแดง Holistic Elegance สีแดงเป็นสีที่ถูกใช้มากที่สุดสำหรับผ้าทอพื้นเมืองไทย เนื่องจากสื่อถึงความหมายที่คลาสสิกร่วมสมัย เหมาะกับกลุ่ม The Admirer ผู้ที่ให้คุณค่ากับความงามแบบองค์รวม หนึ่งในเทรนด์สีแฟชั่นประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ หรือปีหน้าที่จะเข้ามานี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ้าแพรวาหรือผ้าไหมแพรวา เป็นผ้าทอมืออันเป็นเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทย หรือผู้ไทย การทอผ้าแพรวามีมาพร้อมกับวัฒนธรรมของชาวผู้ไทย ซึ่งเป็นชนกลุ่มหนึ่ง มีถิ่นกำเนิดในบริเวณแคว้น สิบสอง จุไทย ดินแดนส่วนเหนือของลาวและเวียดนาม ซึ่งติดต่อกับดินแดนภาคใต้ของจีน อพยพเคลื่อนย้ายผ่านเวียดนาม ลาว แล้วข้ามฝั่งแม่น้ำโขง เข้ามาตั้งหลักแหล่งอยู่แถบเทือกเขาภูพาน ทางภาคอีสานของไทย ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ นครพนม มุกดาหาร สกลนคร โดยยังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีเกี่ยวกับการแต่งกาย ผ้าแพรวามีการทอกันมาแต่โบราณ เป็นการทอผ้าไหมที่มีภูมิปัญญาในการทอใช้วิธีการเก็บลายโดยการขีดลาย มีการทำลวดลายบนผืนผ้า โดยการใช้นิ้วก้อยในการล้วงเกาะ ไม้หนึ่งเกาะสองเที่ยว เพื่อให้ลายนูนซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ เดิมการทอผ้าแพรวาเพื่อใช้เป็นผ้าสบายด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของสมเด็จ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงปรับและพัฒนาให้แพรวามีขนาดกว้างขึ้น สามารถนำมาตัดเย็บตัดชุดเป็นที่นิยมจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้การทำลวดลายที่ใช้นิ้วก้อยเกาะเกี่ยวเส้นไหม จะทำให้สามารถเกิดความหลากหลายของสี ในแต่ละลายบนผืนผ้าแพรวาได้ การให้สีสันของลายแต่ละลายของผ้าแพรวาจะนิยมสีค่อนข้างเข้ม เช่น เขียว เหลือง น้ำเงิน ดำ เป็นต้น คุณลักษณะดังกล่าวมานั้นก็คือความเป็นเอกลักษณ์พิเศษ เฉพาะของผ้าแพรวาในสมัยโบราณที่ทำลวดลายแบบล้วงเกาะ หรือเรียกว่าแพรวาเกาะ
พระเจริญยิ่งยืนนานแสนนานสืบไป ขอองค์พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มภัยให้ทรง สุขี พระบารมีจักรีมหาราชา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาบรมราชินี สยามเทวา ปกปักอัครมเหสี พระชนยังยืนหมื่นปี องค์ราชินี ทรงพระ เจริญ